Yo เด็กๆเขาบอกว่า real record แม่งอย่างเฟี้ยวรำคาญ auto-tune อย่างเจ้าแม่งอย่างเจียวตลกทำตะแลงไอสัตว์แม่งอย่างเลี้ยวถ้าวงการยังเอาไม่ลงพีนายแม่งอย่างเฮี้ยวรู้มาตั้งแต่เด็กที่สูงแม่งอย่างเสียว number one ใน underground ไอสัตว์แม่งอย่างเปรี้ยวตีเด็กให้วันละพันตำนานแม่งอย่างเหนียวทั้งศิลปินทั้งแฟนคลับยัดแม่แม่งอย่างเสียวพูดก็พูดมีคนเขาบอกเพลงกูมันไม่ค่อยโยกทั้งที่เพลงแม่งลาบมากเขาเดี๋ยวมาให้ค่อยโลดตักน้ำใส่กระโหลกมาชัดแล้วค่อยค่อยโงกค่อยๆเก็บไปทีละล้านเพราะว่ากูไม่ค่อยโลภเกิดมาพร้อมพรสวรรค์แต่คิดว่าไม่ใช่โชคบทสัตว์ไปทีไรทำไมถึงชอบให้โทษเล่นแม่งหมดแล้วไม่ใช่เงาใช่ข้อถึงมึงตายไปก็ไม่ได้สร้างความเศร้าอะไรให้โลกเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว
ยา ยา ยาวยาวชุดเมื่อกี้ลูกแม่งก็มุดไปอยู่ใต้แป้นพี่พวกกูนิ่งให้มึงคิดไว้ไม่ใช่แพมโถไอ้เหี้ยแว่นฝันแล้วว่ายืนอยู่ในแท่นหัวมันแล่นนึกได้ว่าคนที่เก่งกว่ากูมีแต่ไม่ใช่แม่งหัวมึงร้อนกันไปมั้งเป็นยังไงก็เหมือนเดิมไม่ว่าย้อนไปกี่ครั้งเข้ามาพร้อมกันหรือมาไม่ต้องให้กูย้ำจะได้บอกว่ามึงสักเอาแต่เขียนให้มันคล้องไปอย่างนั้นคนอื่นมีชื่อแล้วแม่งเปลี่ยนแต่ไอ้เหี้ยนี่ดังแล้วแม่งเหยียดทำตัวเองให้คนเกลียดแล้วแฟนเพลงไม่มีหูหรือสมองอย่าได้เดินเข้ามาเฉียดรักแต่สนุกงั้นคงเหยียบกูไม่จมต่อให้วงการแม่งจะเกลียดเรื่องของแม่งไม่ได้เกิดมาเพื่อคบกับทุกคนแค่จัดระเบียบให้มันตรงถึงแม้ชุดมันจะแพงแต่มึงแม่งไม่มีรสนิยม
เขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว
มึงจะไปรู้เฮียอะไรตอนที่กูแรปมึงยังไม่โตขนาดมึงเอาแต่เอื้อนแต่ว่าพวกกูแม่งเอาแต่ flow และกูไม่สนใจใครมองว่าดีแต่โวจะต้องไปแคร์เฮียอะไรก็เพราะเทคนิคกูมากับ blow วงการแม่งน้ำเน่ากูเห็นและเอื้อมละอาเพลงแรปบน mainstream ก็มีแต่เย็ดกับยาปากเก่งหน้าเฟซตลบอยู่ในกะลาเปรียบมึงเป็นแค่ขยะนี่คือคำอุปมาไม่ใช่ MC ฟ้าประทานแต่พ่นรามไปทั่วทิศแรปกูคมคายไม่จำเป็นต้องรัวยิกรำคาญพวก robot แม่งโหนขี้กันมั่วชิบแนะนำถ้าอยากจะเก๊กมึงควรจะเช็คให้ชัวร์นิดสัตว์ปรสิตจะคิดมาเทียบกับปักษาพวกขี้แซกกูให้ค่าแค่หมัดหมาบี้มึงให้ตายก็คงไม่ใช่เรื่องหนักหนาแต่มันคงไม่สนุกถ้าไม่มีใครมาขัดขา
เขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียว มีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงเย็ดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว เอาเรื่องไปโพธนาทั้งที่คุณอยู่ในห้องดังกว่าเดิมอีกไอสัตว์จะแค่รูปหลุดในกล้องไม่ต้องแคร์กับไอของไอที่กูดูดในบ้องขอบใจแต่ไม่ต้องเสือกมึงกลับไปห่วงใยพ่องทำแต่เพลงใครนึกว่ามึงเกิดในซ่องถ้าอยากโยกหัวมึง subscribe ในช่องไม่เป็นไรหรอกที่ลอกสไตล์กูไปล่องพอดังแล้วก็ลืมกันหมดว่าเคยมีกูเป็นไอดอลเจอแต่คนเฮี้ยไม่ใช่บุญไม่ใช่กรรมคนอะไรจะทำยังไงก็ไม่พังสอนกันไปเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงก็ไม่จำมึงช่วยเอาน้ำมาดับให้ไวเพราะไฟกำลังจะไหม้คำเขาบอกพีในดีจะทำยังไงก็ไม่ดังไม่ว่าจะออกอีกสักกี่ track อีกสักกี่เพลงก็ไม่ปังไม่ใช่ลูกทุ่งไม่ได้เอื้อนไม่ได้รำกูไม่เคยเอาใจเสี่ยวถ้ามึงไม่ฟังก็ไม่ฟัง
มึงเห็นหีดีกว่าทีมเวิร์คแต่เมื่อไหร่วะ
เขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่าง real ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว Yeah, what's up? เปิดทีวีก็เห็นกับตาว่ามีอยู่จริง วงการมายาดารามันมีอยู่จริง เห็นมียศมีศักดิ์ดีหน้ามันมีอยู่จริง มีกฎแล้วก็มีกติกามันมีอยู่จริง มกราไปถึงธันวาเวลามันมีอยู่จริง ไม่ต้องโฆษณาก็รู้ว่ามีอยู่จริง มึงเองก็รู้เรื่องธรรมดามันมีอยู่จริง เด็กสลัมกัญชาปรัชญามันมีอยู่จริง ข้าวปลาที่มึงกินน่ะมันน่ะมีอยู่จริง เรื่องในข่าวที่มึงอินมันน่ะมีอยู่จริง คนจนแทบจะกินดินน่ะมันน่ะมีอยู่จริงขั้วอำนาจเขาวินวินน่ะมันก็มีอยู่จริง เกิดแก่เจ็บตายมันน่ะมีอยู่จริง อุปสรรคอันตรายมันน่ะมีอยู่จริงกายเป็นบ่าวใจเป็นนายมันน่ะมีอยู่จริง ชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายมันน่ะมีอยู่จริง มีคนดีคนเลวไอสัตว์แม่งมีอยู่จริง มีคนรวยคนจนไอสัตว์แม่งมีอยู่จริง มีคนล่างคนบนไอสัตว์แม่งมีอยู่จริง มีทั้งคนสู้และคนทนไอสัตว์แม่งมีอยู่จริง มึงกับกูที่เห็นเนี่ยแม่งก็มีอยู่จริง มีวันพบและวันลาเนี่ยแม่งก็มีอยู่จริง ไปทีหลังเราโมทนานี่แม่งก็มีอยู่จริง ทดเวลาแบบในกีฬาอันเนี้ยไม่มีอยู่จริง I make it real.
There's no need to explain. There's no
So what's the deal?
There's no need to explain. There's no
I make it real. If I die tonight, you know sex is high. So what's the deal? If I die tonight, I will say goodbye. I make it real. If I die tonight, all the love divide. So what's the deal? If I die tonight, forever alive. ตายเมื่อไหร่ไม่มีใครจะทราบ ภาพเล็กใหญ่แล้วแต่ใครจะวาด มิตรไมตรีมันจะน้อยจะมาก ปริมาณหรือว่าคุณภาพ จิตวิญญาณเรามันคนละคลาส โฟก็ยังห่างกันอยู่คนละชาติ ไม่ฟังรำกูแล้วพวกมึงจะพลาด ดังพระสุธาที่มันกำปนาตเกิดเป็นไพร่ไม่ได้เป็นกษัตริย์ ไม่ได้เกิดมาบนกองพันธบัตรเหล่าผู้เจริญได้โปรดจงสดับ ไม่ตามผู้ใหญ่ระวังหมาจะกัด เคยคิดอีกอย่างมันกับตาลปัด รุมคนไม้ใหญ่จนกว่ามันจะหัก มีคนยังสู้แม้ว่ามันจะหนัก คืนนี้มันสวยเกินกว่าตาจะหลับ ไม่มีใครรักก็ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่เคยผูกมัดเอาความเชื่อไปใส่ใคร ไม่ต้องถูกยัดต้องเอาเยื่อไปใส่ใยแล้วก็กวดน้ำให้แล้วที่เอาเรื่องไปใส่ไฟ ยอมเป็นสะพานให้คนโลภมันไต่ไป ใหม่กับโลกนี้เหมือนกับที่ยังใหม่ๆ อยู่ให้จะลงแล้วก็ไม่ฝักใฝ่ใดเขาว่านี่แหละมนุษย์มันช่างเหนื่อยช่างไหนใจ I make it real. If I die tonight, you know sex is high. So what's the deal? If I die tonight, I will say goodbye. I make it real. If I die tonight, all the love divide. So what's the deal? If I die tonight, forever alive. I make it real. If I die tonight, you know stake is high. If I die tonight, I will say goodbye. If I die tonight, all the love divide. If I die tonight, forever alive. โตขึ้นอีกนิดมึงต้องคิดก่อนโวอย่าปล่อยให้วิญญาณผอมแห้งอ่อนโซ ไม่ต้องมียาแค่พอใช้ก่อนโชว์สรุปต้องรวยก่อนตายหรือต้องตายก่อนโต เหงื่อยังไหลส่วนน้ำลายยังกลืน น้ำตาที่ให้ไม่อาจได้มันคืนจำใส่ใจเก็บเอาไว้กันลืมต่อให้ตัวกูตายแต่ว่าชื่อยังยืน ตายไม่กลัวแต่ว่ากลัวไม่ตาย ตอนเซ็ตแค่รีแต่ว่ายังไม่ทายยังเลื่อมใส่ในบทกวีไม่คลายก็แค่วิ่งต่อไปถ้าหัวใจยังไม่วาย อุปสรรคก็แค่ไฟไม่สาย เรื่องที่แล้วก็ช่างมันไปไม่มายไม่ได้สนว่าจะไม่เฉิดไม่ฉายฝากบอกปีศาจด้วยว่าจิตวิญญาณไม่ขาย I make it real. If I die tonight, you know sex is high. So what's the deal? If I die tonight, I will say goodbye. I make it real. If I die tonight, all the love divide. So what's the deal? If I die tonight, forever alive.
There's no need to explain. There's no There's no need to explain. There's no There's no need to explain. There's no There's no need to explain. There's no.
Yeah. I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck. Why you rap so funny? Hey yo, fuck, fuck, fuck that red Ferrari. Hey yo, fuck, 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 fuck. I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck, fuck your parent money. Hey yo, fuck, fuck, fuck that fake no classy. Hey yo, fuck,
Yeah.
fuck, fuck,
Yo
fuck.
ไหนใครยังแยกไม่ออกระหว่างลิเกกับฮิปฮอป ในตลาดก็มีแต่กิ๊กก๊อก All the hate I try to take my spot. Every motherfucking time and every song I drop then flip it. Bad communication on two way แล้วก็คอยยกหางกันเองให้พวกคนดูเปต่อให้ไซมึง LL ซะยิ่งกว่าครูเจฟังมึงแพ้มันนะ so fuck you whatever you say พวกมึงหัดมิสมั่งเหอะอีโก้เอาแต่นั้นพวกคนกระจอกให้กลายเป็นฮีโร่กระเทาะเปลือกแม่งเหมือนอีโต้ทำไมพ่อแม่รวยก็ปะเลาะแล้วสึกไปบอกว่ามาจาก zero คราวที่แล้วกูก็บอกเอาไว้อยู่ทนโทษเศษเลือดมันยังแดงแห้งอยู่บนโลกแฟนคลับมึงคงเป็นพวกเดียวกันกับเสียโปนั่นไม่เฮียแต่ว่าระดับสมองมีค่าเฉลี่ยโง่ตั้งธงไว้ซะสูงอย่างกับผาเกียรติสันดานคนแต่เข้าสังคมนี่แหละหนาดิ้นรนอยากจะบินให้สูงสักเนื้อกระสาพอมีเงินก็เลอะเทอะธรรมาจัดยกถา MC โมเลกุลในวิทยาศาสตร์เลิกนมหัวฝามันยังคาปากเข้าใจโลกเข้าใจเรื่องมลพิษในอากาศเจอกันชาติเดียวทั้งชีวิตกลัวลาขาดเอื้อนเอื้อนแต่พอแรปแล้วมึงไหลหลักเหมือนไม้ซีกลอกลายมาจากไม้สักทำเอาคนฟังแล้วเพื่อนเพื่อนเขาต้องใส่จัดนี่ขนาดไม่ใช้คมนะกูแค่ใช้ฝักก่อนจะแพ้ไปเรียนหนังสือมาให้จบแกล้งทำเป็นบ้านะยื่นหน้ามาให้ตบแรปเปอร์มีกี่ชื่อไหนมึงไปเรียงมาให้หมดตอนเขาโหวตสุดยอด MC ไม่เห็นมีชื่อกูให้กด
Fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck. Why you rap so funny? Hey yo, fuck, fuck, fuck that red Ferrari. Hey yo, fuck, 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 fuck. I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck, fuck your parent money. Hey yo, fuck, fuck, fuck that fake no classy. Hey yo, fuck, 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 fuck.
ถ้าเกิดจะบี้กูจะบี้มึงให้มวยตัวตัวยังไงก็ได้แล้วกูจะเล่นแม่งให้ย้วยนึกภาพมึงไปเรียกพ่อมึงให้ช่วยถ้าไม่รวยยศใหญ่กูเล่นพ่อมึงให้ด้วยหันไปดูเลือดกูไหลอยู่เต็มทางแดงเถือกแล้วก็เหือดทิ้งอยู่เป็นลางไม่ต้องอาร์ตไม่ต้อง act ทำมาเป็นกลางจบเพลงก้มลงไปกราบกูไปเป็นจางวันๆเอาแต่ร่ำเอาแต่รวยตัวจริงอย่างกับเฮงอย่างกับซวยรำคาญพวก MC ดีแต่อวยผลประโยชน์ไม่มีให้มึงมีแต่ควยหุบปากไปให้หมดเอาตีนเข้าไปอุดปากกาเอาไปจดแล้วไปเขียนในสมุดว่าฟ้ามันยังกว้างมันยังห่างอย่ามากลางกับรามเทพบุตร I know that everybody wanna be on top. With that at my level I know you wanna make it pop. I wonder who's your mother ลองดูดิมองรอบๆต่อหน้ายิ้มลับหลังถ้าไม่ชอบที่มึงรู้ยังไม่คุมยังไม่ครอบเห็นซีบนบ่าและยังไม่น้อมยังไม่นอบโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ปลอมกันไปเหอะใส่หน้ากากออมชอมกันไปเหอะสร้างภาพปองดองเชิญพวกมึงเล่นละครกันไปเหอะแล้วต่อให้อินหรือพรหมด่าหรือชมสันดานหลานนั่นมันหมาหรือคนเลิกเถียงโลกมันแบนหรือกลมเอาสมองมึงใส่น้ำไม่รู้ว่าลอยหรือจม
I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck. Why you rap so funny? Hey yo, fuck, fuck, fuck that red Ferrari. Hey yo, fuck, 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 fuck. I wanna fuck, fuck,
Fuck with everybody and I fuck, fuck, fuck your parent money, hey yo fuck, fuck, fuck that fake no classy, hey yo fuck, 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 yeah. ให้กูเป็นเหมือนก้าวบัญญัติสองเท้าจะได้ก้าวถนัด ลิ้นแฉกไม่ต้องไขว้สลับฟังรามกูก็รู้ไม่เห็นต้องไล่ประวัติ จ้องมองกันแต่พันธบัตรอวยกันเองแล้วบอกว่าปลายจะหวัก อยากมีเสียมึงก็ดูในสักไม่ใช่พอได้ครบแล้วเอาแต่จมในปลัก สมองฝึกแล้วก็ใช้ใจปรือ อยากเกิดแต่ไม่มีสายสะดือ กูรบไม่ใช่เพื่อให้ใครลือบอก แล้วอย่าทำเป็นเก่งถ้าไม่มีไพ่ในมือทำตามกันไปไม่ต้องเคร่ง พวกเศษเงินกระจอกไม่ต้องเส้นฮิปฮอปกูน้ำมันไม่ต้องเต้นส่วนที่เหลือมึงไม่ต้องเร่งเพราะฮิปฮอปไทยมืออาชีพเท่ากับศูนย์มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็หุงใน fuck all y'all กูก็บอกมึงไปหมด ใครเป็นปลาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกทำเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบเปรียบกูเป็นต้นไม่ใช่ติ่งแผ่และเป็นก้านแล้วก็กิ่งทำเป็นรู้สรรพสิ่งทั้งที่แสงในตัวมึงยังน้อยร้อยทั้งร้อยเป็นได้แค่ห้อยแล้วก็หิ่งโถทุย
Show me the way, show me the way, show me the way. How could we survive? Show me the way, show me the way. You know what it's like. Show me the way, show me the way. Sleepless at night. Show me the way, show me the way.
ตื่นตอนเช้าเริ่มอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว นอนไม่ค่อยพอทำเอาใจมันแกว่งรัว มันคอยภาวะคอยพะวงเอาแต่กลัว เล่มงามได้พระเขาบอกว่าช้าแต่ชัวร์อาหารเย็นชืดมีแต่มีดมีแต่ครัว ไม่อยากปรุงรสจากที่เคยเอาแต่นัว เจ้าแม่กวนอิมท่านบอกให้เห็นแก่วัวสงสัยฉันกับโรงฆ่าใครกันหนาเห็นแก่ตัวทำไมที่เห็นมันไม่เป็นเหมือนอย่างฝัน ชูควยให้พระต่อให้ของแม่งอย่างขลัง ขอให้เชื่อไขอย่าได้เป็นเหมือนอย่างฉัน ดีหรือว่าเลวเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลัง นักปราชญ์ยังพังพวกสีเทาแม่งยังพลาดบาปที่เคยทำมันยังร้อนมันยังวาบ คนไม่รู้จักผ่านมาฟังก็ยังทราบแดกให้ครบสามมื้อในทุกๆวันแม่งยังยาก บางคนบอกให้มีความสุขไปวันๆ บางคนก็โกยแล้วก็กอบเป็นกำกำบางคนก็รวยบางคนออกไปจำนำบางคนแดกแล้วตลกเห็นประจบเป็นประจำ แต้มบุญจะหมดก็แค่อดพอประทัง ไม่มีชื่อเสียงและเงินสดใครจะฟัง อยู่ไปจนจบกลายเป็นศพใครจะจำส่วนฉันเขียนก้อนสดๆแล้วก็บทเป็นลำนำ ไม่รู้ว่าดีหรือจะร้าย พูดผีปีศาจมันก็คล้าย Yeah bitch I'm lost in the vibe ข้ามตอนตัดจบไปตรงท้าย Don't mess with me when I'm high โสดและประสาทแทบจะย้าย ดันให้มันหลบไปทางซ้าย So let it slide ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหาย Fuck when I cry maybe the day that I die.
Show me the way, show me the way, show me the way. How could we survive? Show me the way, show me the way. You know what it's like. Show me the way, show me the way. Sleepless at night. Show me the way, Show me the way. ไม่อยากจะคิดพอนึกย้อนแล้วแม่งก็เจ็บหลับตาลงนอนเห็นภาพซ้อนแล้วแม่งก็เข็ดทำอะไรไม่ได้แค่ฟูมไฟล์แล้วก็เก็บไม่ว่าใครหน้าไหนพอใจร้อนแล้วแม่งก็เสร็จ ถ้าเกิดว่าใจพร้อมทำอะไรมันก็ง่ายกูทำของกูคนเดียวมึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องค่าย ต่อให้กูต้องทนวนทวนน้ำก็ต้องว่าช่างแม่งเหอะเวที่คอนเสิร์ตอะกูไม่ร้องแม่งก็ได้ ดูแลหัวใจเพราะไม่อยากปล่อยให้เปลี่ยนิสัยไม่ดีแต่ว่ากูไม่ได้เหี้ยเป็นคนกลางๆไม่ได้สูงไม่เตี้ย ไม่ใช่ขี้ข้าและกูก็ไม่ใช่เบี้ย พูดจากใจแบบไม่ต้องมีหัวข้อ สังคมนี้มันก็ช่างหน้าหัวรอเกิดเป็นหนูสกปรกแล้วสึกทำเป็นห่วงท่อ เป็นคนรวยไม่รวยไม่เห็นจะหนักหัวพ่อ มีเงินเยอะเขาก็นับมึงเป็นพี่ทำอะไรก็ได้มึงเชิญเฮียได้เต็มที่ ถ้ามึงจนก็เตรียมตัวเละไปเป็นขี้เป็นคนใช้เป็นขี้ข้าเพราะทั้งชีวิตมึงเป็นหนี้